อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดตายไปแล้วตกนรกเราสามารถไปสมัครเป็นยมบาลได้ไหม
ไม่ได้อย่าพูดอย่างนั้นสินรกไม่มีจริงเราไปอยู่โลก อาร์ พี จี อย่าลืมดิ
อ่ะ
อยู่โลก อาร์ พี จีด้วย
อาร์ พีจี
โอ้โห
อิเซไกเทนเซอย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างนั้นอะกูวิ่งไปหาทักคุงไหมทักซังเลยเดี๋ยวจะพาไปทีเดียวจบ
พูดอ่ะพูดอ่ะ Are you here?
บูดาบูดา Where are you Joseph Stalin
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ
อะไรอ้าว
เฮียเฮียเฮีย
โอ้
มันตอบมันตอบ
เฮียเฮีย
เฮ้ย
เฮีย
มันตอบมัน
ตอบแล้ว
เฮีย
ตอบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหรอ
ไม่อ่ะ อาจจะเป็นคนพูด
ห้องนี้เหรอ
บางที
ห้องนี้เห รอ
Are you here?
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนอนห้องนอนห้องนอน
อ่ะ
อ๋อห้องนอนเหรอเมื่อกี้ที่เสียง อยู่นี่เลยนะ
Are you here?
นอนไหน
Where are you?
นอนนี่นอนนี่
Are you here? ไม่ไม่ไม่ห้องเด็กห้องเด็ก
ได้ยินเสียง
ห้องนอนใหญ่ห้องนอนใหญ่
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง อี เอ็มเอฟ
ฮะ
อะ
ฮะห้องนอนใหญ่
ห้องนี้เลยเหรอ
ห้องนี้เหรอ
มันมันเปิดไฟให้เลยอะเมื่อกี้ต้องอ่ะ
โอ้ยตกใจ Are you here?
เอ๊ะ
อย่าดิ Are you here? ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้อยู่ว้าย
เสร็จไปหนึ่งราย
แน่ใจว่าอยู่ห้องนี้
มันไม่ได้อยู่ห้องนี้
ห้องนี้แหละ
มันอยู่ห้อง ห้องเด็ก มันอยู่ห้องเด็กครับทุกคน
สรุปห้องเด็กหรือห้องใหญ่
มันอยู่อ้าวไอ้พวกอยู่นี่เปล่าฮัลโหล
งั้นงั้นก็ไปทั้งสองห้องเลยแหละ
อ้าวตกลงห้องไหนวะ
มันผีมันเดินล้ม
Are you here?
อ่ะสปิริตครับผมสปิริตครับสปิริตสปิริต
เราต้องไปลมควัน
ไหนไหนไหน
เอาควันไปลมน้อง
ไหนไหนสมุดอยู่ไหนสมุดอยู่ไหนอ๋อนี่
นี่ไงเมื่อกี้มันมาเกิดตรงนี้แล้วก็เรือเออได้ยิน
เฮ้ยมันเหยียบเลยมันเหยียบเลยมันเหยียบเลย
วางปุ๊บเหยียบโอ้ย
เฮ้ย ไอ้ผี
ไอ้หน้าหนัง
จริงๆเรา
ลมควันไหม
ไก่
เราจะไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเสร็จหมดละ
เออเสร็จแล้ว
มีโก้บัตติ้งกับอะไรนะ
รอด้วยรอ
อ่า
มี spirit box fingerprint ghost writing ครับสปิริตครับผม
สปริตเลยก็ได้
มี freezing ด้วยนะ
ฟรีซิ่งด้วยนะโอ้โห
ถ่าย
อ่ะ
ถ่ายยังไงได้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 โอยเจ้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมี freezing ด้วยเหรอ
นั่นสิ
ไม่มี
เอาเปล่าเปล่าเปล่าพูดเล่น
ไม่มีไม่มี
พูดเล่น
spirit finger ghost writing มี
พูดเล่น
freezing ของเยเกอร์คนเดียวครับผม
อ้าวถ่ายผีได้แล้วนี่
อ่าเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมีอะไรนะ
ไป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 กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
spirit fingerprint ghost writing ครับผม
โอเคเมื่อกี้ไอดีว่าฟรีซิ่ง
เดี๋ยว แล้วเยเกอร์ไปถ่าย Ouija board ได้ไงวะ
เออได้ไงวะ
ฮะไหน
โอจาบอดล่องหน
เออ
ก็ฮะฮะ
โอ้ย
นับวันโอจาบอดจะน่ากลัวกว่าผีละ
เออ โอจาบอดอะ
ฮะเออแต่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 มันอยู่ตรงไหนไอไอไม่เห็นนะ
ในกาลาดในกาลาด
ไม่ไอไปดูกระลามันไม่มีนะ
ก็เนี่ยโอยจ้าโอยจ้าบอดมันขึ้นเนี่ยมันคืออะไร
ไม่รู้
มันน่าจะบั๊ก
บักละมั้ง
ครับ
ก็
เพราะน้องก็เคยเจอโหมดฟาร์มเฮาส์อะ
เร็วเว้ย
เนี่ยเคยจบแล้วนะดู
น้องถ่ายเสาไปอะแต่ติดโอจาบอดเฉยเลย
เสร็จแล้ว
ก็
<laughs>
ก็เผื่อดูไงมันทั้ง
เดี๋ยวไปรออยู่ข้างล่างนะ
มี freezing เหรออ๋อ
Show yourself อันนี้ควันทูบ ดู ควันธูป This is smoke <laughs> not freezing <laughs>
Freezing เหรอ
เอ้ยทุกคน
ไม่มี
ไม่มี
เหลืออีกหนึ่งเฟรมนะในสมุดอะเหลือเฟรมเดียวเพราะฉะนั้นประหยัดกันด้วยจ้า
ฮะ ถ่ายเรื่องเยอะแยะ
เฟรมเดียวนะคะ
เอาได้
มากมาย
ขอเฟรมเดียวนะ
เอาเอาถ่ายเอาเอาเอาถ่ายซูดได้ฟุตสเต็ปเฉยเลยเอา
ได้ฟุต
ฟุตสเต็ปอ่ะ
มันโยนของใส่ผมอะมันโยนของใส่ผมอะไปก่อนละ
โกรธอ่ะ
เขาไม่ชอบเรา
ไม่ใช่ตอนออกประตูพอมันออกประตูปุ๊บมันฮันเลยนะ
ไอสัตว์หันเหรอ
ยัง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 
ไอ้
เวน
เกือบแล้ว
ดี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 พี่น็อตขอโทษนะจะแกล้งพี่เจแต่ไม่ได้อะพี่เจเขาเดินตามมาติดๆเลยขอโทษนะพี่น็อต
sorry sorry ไม่เป็นไร sorry ไปก่อน
บอกแล้ว
sorry
อ่าเซน
เออก็เมื่อกี้นอนจะปิดประตูฮะ
พี่พี่ชื่อน็อต พี่ชื่อน็อต
ไหนอ้าวคนละคน
เสื้อเสื้อฟ้าเนี่ยชื่อน็อต
อ้าวขอโทษ
คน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 ที่โดน
ทุกคนทุกคนชื่อพี่ซุป
คนที่โดนเนี่ยคือผมซุดครับผม คนที่โดนเนี่ย
อ๋อคุณพูด
เรียกว่า
บอกแล้วบอกแล้วถ้าแกล้งไออ่ะ
ไปถ่ายรูปผีไป ไปถ่ายรูปผีเลย ไปเชียว
ถ้าถ้าจะแกล้งไออ่ะสิบปีข้างหน้าแบบ
โอเค โอเค
ผีมันไม่ฮันหรอกถ้ายูไม่ทำให้มันโกรธอ่ะเข้าใจไหม
ครับทราบครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวลงไปครับ
ผีกลัวไหมเนี่ยนี่มันเทรดหรือหรือสปิริตกันแน่เนี่ย
เออ
Show yourself
ฮะ เออเชียละหัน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 เปเตอร์ถ่ายลูกอ่ะจะถ่ายไม่ใช่เหรอ
หัน ก็ไปถ่ายสิ
อย่าอย่าเข้าห้องนั้นอย่าเข้าห้องนั้นมันบัก
ห้องนรก
น้อง น้องเดินเร็วมาก น้องเดินเร็วมาก เชี่ยน้องเดินเร็วมากเว้ย น้องเดินเร็วมาก เดี๋ยว
อยู่ไหนกันนะ
เส้นไหนเส้นเส้นเส้นที่ไหน
เดินอยู่ห้องห้องไอ้ห้องที่ที่บอกว่ามันบั๊กอะไม่ไม่เป็นไรทุกคนเรายังมีตุ๊กตาวูดูคอยอยู่เป็นเพื่อนทุกคนถ้าเกิดเราตายก็ฝากลูกเมียค่ะด้วย
เงียบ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 เซนเงียบเซนเงียบมันทำเสร็จ
บอกให้ถ่ายผีเสือกหนีหมดเลย
โอ้โหตุ๊กตาอยู่ที่พื้นโคตรน่ากลัว
ทุกคนปลอดภัยแล้ว
โอ้โหนะฮะ
โอ้เซนรอดเฉยเว้ย
เออห้องบัก
<laughs>
ตอดเฉยเลยเซนิตี้น่าจะต่ำมากแล้วตอนเนี้ย
อืมต่ำกว่าห้าสิบก็เริ่มพันแล้ว
ได้ได้ผียังเนี่ย
มากไม่ได้สักอย่างไม่ได้สักอย่าง
ยัง
ผี
เหลือเฟรมเดียวนะในสมุดอะอย่าถ่ายมั่วซั่วเด้อ
โอ้โห sanity ไอต่ำมากเลย ไอ้ดัก
อ่ะแล้วของน้องอ่ะ
เอ้ยมันมันต้องมีสี่ไม่ใช่เหรอ
ไอ้ดัก
ที่สี่มันหาย
อ้าว
เอามาทำไม
ไปหมดเลย
ของน้องอยู่ไหนอ่ะ
เอามาทำไมคนเลยนอดมาเลย
มาเอาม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 ากินมามา
เซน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 นี่นี่นี่ ตรงพื้นตรงพื้น
อ่ะขอบคุณขอบคุณ
ไอ้เวท
<laughs>
พี่เจเห็นในมือน้องไหม น้องจะกินให้ดู เป็นการทรมาน
วายเหรอ
เอ้ยถือกล้องไว้ยังใครไปถือกล้องไว้อะ
กินอะไร
ถือมาแล้วไม่ต้องห่วง
อ่ะหาแล้วเหรอยัง
มา
ยั
ยำไป
ง
ยำไป
ใจเย็นสิดึงคัทเอาท์ไปหนึ่ง
ยำไป
โอเคเปิดคัทเอาท์ให้ละ
วาโยตือตือตือเอาขวดเหล้าไปปาหัวใส่หัว
เฮ้ยเฮ้ยตกใจเมื่อกี้ไฟกระพริบดูหัน
เฮ้ยไอพี
มันเป็นผีลูกล่างอะไรผีอะไรผีเด็กเหรอ
เอา
ไม่
ไม่รู้เลยมันคืออะไร
มองไม่ทัน อ๋อ crucifix หายไปแล้ว
มันเหยียบไปแล้วไง
Show yourself
อืม
Show yourself
หายไปแล้วหนึ่ง
Show yourself
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ผี
ไอคนมีกล้องก็รอถ่ายสิ
กล้องอยู่ไหนใครมีกล้อง
ผีเด็กผีเด็ก
กล้องอยู่ไหน
รอก่อนรอรอก่อนรอก่อนมารอมามารอรอมันมาเปิดประตูเปิดประตูไว้เปิดประตูไว้
ผมไม่มีกล้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผีเด็กผีเด็กไอ้ชิบหายผีเด็ก
ไหน Come here
คนว่ากันนะ อย่าปิดประตูแล้วมึง อย่าปิดประตูแหละ
ลงมาแล้ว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 
Over here over here bro แล้วมันไหนล่ะ
หันไปหันไปมันมีแค่ทางเดียวที่ลงมาได้ Come here
เสียงยังอยู่ข้างบนอ่ะ
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
Get over here
โอ้ยไอผีหูหนวกเอ้ย โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไอไอผีหูหนวก อ้าวเหลือใคร
อ้าวกลับมาแล้ว
ใครหายเซนเซน
อ่ะอ้าวชิบหาย
ไม่มี เกินเยอะ
ชิบหายแล้ว
เอ้ย โอ๊ย
Come here Get get over here
โดนทัก
เราถ่ายรูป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 
อื
ไม่เอา
ม
รู้สึกจะถ่ายจากนอกบ้านไม่ได้แล้วนี่ เขาไม่ให้ถ่ายนอกบ้าน
น่าจะได้อยู่มั้ง
อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่เราไม่รู้อะ
ชิบหาย คือเป็น
Over here over here
Over here, over here,
เป็นภาพ
over
over here over
เป็นภาพเป็นภาพที่จังไรมากเว้ย
here, over here,
over here
over here, over here, bro.
over here bro come out come out
ไม่เอา
เอลฟอนเดอร์
ไม่เอ ว
สิบห้าวิสิบห้าวิมันจะไปแล้วได้ยินเสียงอยู่อยู่ข้างบน
ได้ยินเด้อ
เอ้าเสียงอะไร
ไฟฉาย
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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 เซนเซนมาแล้ว
มาเลยเต็ม
เอาเดี๋ยวกินเบียร์จิบหนึ่งว่ะ
เออขวดขวดเบียร์หายขวดเบียร์หาย
ดก ดกเบียร์แล้วปาทิ้ง
กลับเถอะมันไม่มีอะไรแล้วกลับเถอะ หอกคอ
ออกออก
Show yourself.
Show yourself
น้องออกออก
โอโอยจา
น้องชื่อแนนซี่สมิธนะ
ได้แล้ว
เผื่ออยากจะให้น้องออก
Show show yourself.
พูดชื่อ บ่อยๆเดี๋ยวน้องก็ออกเองละแนนซี่
You gonna hurt us? Are you hit us?
สมิธ
Behind. ไอสัตว์ตรงนี้เลย <laughs> Not not not
ไอ้โดน
กูโดนไอ้สัสเนี่ย
แบบ
พี่เจเหรอ
อ่ะ
พี่เจ
ใช่
เจ
ตายเหรอ
ใช่ใช่
เจโดนตรงไหน
เฮ้ยหน้าน็อตหน้าน็อต
เย้
เฮ้ยเหี้ยมันมามันมันมันตามไอตอนไหนวะ
ในที่สุด
เจโดนตรงไหนโดนตรงไหน
ยิงกันตรงตรงไหน
มันมันมันหักคอข้างล่างเลยมันหักคอตรงห้องเล่นอะห้องนั่งเล่นอะห้องห้องห้องใกล้ๆห้องเนี่ยห้องน้ำอะไอ้
อ่าเซนนี่ของขวัญ
เหี้ยห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อเจอละ
โอ้โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะได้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 รูปผีแล้วครับได้รูปผีแล้วได้รูปผีแล้วภารกิจสำเร็จแล้วครับผมกลับบ้านได้
ในลูกผีใช่
หน้าเหมือนปลาอา
แต่ที่
อืม
ปาก
แต่ไม่คือผีมันมันตามไปตอนไหนวะ
เอา
เสียงยังไม่ได้ยินเลย
อ้าว
เจอกระดูก เจอกระดูก เจอกระดูก
ถ่ายซะ
หายแล้วกินไปซะ
กดผิดว้าย
เวท
อะไร
อะไรเหรอ
อะไรอะ
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
อะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เหรอ
ก็เมื่อกี้กำลังจะเก็บกระดูกอะแล้วมันปัดกระดูกอะตอนแรกก็นึกว่าบั๊กเกม ที่ไหนได้ไอ้เหี้ยผี
เฮ้ยอยู่ข้างๆเสียงแม่ข้างๆยิบแม่
นี่ตรงนี้
Show yourself
เอาตรงนี้เลยเหรอ
โทมัสสมิธ
เฮ้ยไว้โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ยผีดุจังวะไอ้สัส
เชี่ย เฮียผีดุผีดุมากเลยผีดุมาก
กูไม่อยู่แล้ว
ชัดเจน
ไอ้ผีดุจังวะเจ็ดแม่ผี
เซโอ
ดุชิบหาย
Where are you?
next
นั่นไง
โอ้โหตอบ spirit box ด้วย
เชี่ยเอ้ยผีดุชิบหายเลย
อย่างไวอะครับ
อย่างไวหลักฐานแรกได้แล้วแหละ
เอ้ยเปิดเปิดกล้องให้หน่อยเปิดกล้องข้างในหน่อย
อ่ะ
ได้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  เปิดได้ยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว กดออกกดออกกดออก
โอเค เฮ้ยไวจังเว้ยยัง
อ๋อ
เฮีย
ไม่ถึงยังไม่ถึงนาทีเลยเนี่ย
ก็เดินเข้าไป ที่รูปตรงนั้น
ก็ไมโครโฟนอยู่ตรงมือชุดที่เรา
เดินเข้าไป
เฮ้ยกลัวกลัวเหมือนกันนะวะ
ก็เดินเข้าไป
อายุเฮีย
แล้วก็พูด
Are you here?
Are you here?
Are you here?
Hunt hunting hunting
Hi, my friend.
show yourself show yourself
เซนลองพูดดิอ่ะเซนลองพูดดิ
Where are you
Show yourself.
Not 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 ไหนเนี่ย
Are you here?
น็อตอยู่ข้างบนชั้นสอง
อยู่อยู่แถว
เอ้ามันอยู่อยู่ข้างบนทำไมอ่ะมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ๆอยู่ข้างล่าง
อ้าวอยู่ห้องไหนอ่ะ
อ่ะเราอยู่ไหนอะที่ห้องไหนอะ
อยู่ห้องในสุดเลย
โอ้โห
Are you here?
ไม่ทำอะไรห้องนู้น
Show yourself.
ผ่านแล้วเนี่ย
ฮัน
น็อตเอ้ยมันหันมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่เลยอยู่นี่เลยตรงตรงตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างตรงหน้าต่างตรงนี้
ไปไป ไหนวะ ไหนวะเอาไปไหนล่ะ
ไอ้ไอ้พวกนี้ทำทำไมถึงถ่ายรูปไม่ทันกูไม่ได้กูไม่เอาเอากล้องมาวะ
มันถ่ายรูปนอกบ้านไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ตะกี้เห็นเต็มเต็มเลยมันมันส่องมันส่องเข้ามาหาเราเลยอ่ะมันแอบดูอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่ถ่ายถ่ายไม่ได้
อ๋อส่งเรียกยิ้มมาหาเราสินะ
ใช่มันอยู่ห้องข้างล่างนี่แหละ
ก็มันอยู่ตรงนี้อ่ะตรงที่เราส่องเนี่ย
นี่ก็นี่นี่ก็พยายามเปิดเดี๋ยวมันประตูเปิดเปิดเปิดมาเองทำไง
ของจริงอ่ะเราจะไปเปิดทำไมกระแทกประตูเลยสิมันจะได้เปิด
ใครใครอยู่ข้างในบ้าง
ปิด ไม่มีใครครับผม
มีแค่น็อตอะมีแค่น็อตอะ
อ้าวชิบหาย
อ่า มันเดินอยู่ที่เดิมครับมันเดินอยู่แถวห้องห้องกินข้าวครับ ทุกคนดูเนี่ยเนี่ยมาดูห้องนี้ก็ได้ดูเนี่ยเนี่ยมันโผล่มาเลย อ่ะหายละ
ไม่ทันละ
หายแล้วหายแล้ว
Show your fucking self.
สิบห้าสิบห้าวินาทีคูลดาว
ทำไมฉันถึงถูกทิ้งอยู่ข้างในคนเดียว
ก็อยู่ข้างในเองไม่เหรอมาอยู่ห้องมาอยู่ห้อง living มันอยู่ห้อง
<laughs>
living room ตรงนี้แหละอยู่แถวนี้แหละครับผม ไอ้ไอ้คนไอ้
ก็
คนมีกล้องอ่ะคนมีกล้องอ่ะเตรียมตัวอยู่ข้างในเลย
มันมัน
Are you here? เอ้ยอ่ะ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 นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเซลฟี่เซลฟี่
ไหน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 
ไหน ไหนไหน
ไหน
เนี่ยตรง
ไหนไหนไหน
ไหน
เนี้ย
ไหน
อยู่อยู่ตรงนี้
ไหนวะ
ไหน
มันอยู่ตรงนี้
ไหนวะไหนวะ
ไม่เห็น
ไอ
ไม่มี
ไอคนถือกล้องอยู่ไหนกันหมดวะ
มาพี่เอาไป
ที่เอาไปถ่ายเองไป
อ่ะ ผมให้
ก็ไม่ขึ้นจริงๆอ่ะสุดไม่มี
Are you here?
ชิบหายละ
มากูตายเองมา
อ่ะ อ้าว เดินผ่านตัวผีเฉย
โอเคเรียบร้อย
อ้าว
ได้ไหมหายได้ไหม
ได้ไหม
เฮ้ยห้องใหม่ห้องผีใหม่
โอ้โห ห้องผีใหม่
เป็นไงอ่ะ
ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
เฮ้ย